อ่า สวัสดีครับ วันนี้นะ เราก็จะมาเปิด เปิดนี่ แลกนักเตะ อ่า วันนี้ เราจะมาเปิดอันนี้กัน เห็นเขาบอกว่าคุ้มกัน จัดหน่อย แต่ผมก็ได้เยอะแล้วนะ ก็ได้ตอเลสเหยินหลายครั้งอยู่ ไปเลยครับ อย่าพูดพร่ำทำเพลงครับ ใบแรกครับ เฟอร์นันโดตอเรสนะครับ แต่ว่าปี สองพันสิบ ครับ ไปครับ โอ้มิคาเอล เอสเซียน ไปต่อครับ อันนี้เลเวลเจ็ดแล้วนะ มันจะได้ตัวดี อ่า โอ้โห จอห์นเทอร์รี่ครับ แย่งเมียชาวบ้าน เอสเป็ด ครับ ไปครับ เรื่อยๆนะครับ จนกว่า เอฟ ซี เราจะหมด อันนี้เราก็เปิดในมือถือนะ โอ้โห เนม่าครับ ห้าล้าน จัดว่าเด็ดเลยนะครับผม ไปครับ ต้องให้เลเวลเจ็ดนะ ถึงจะได้ของดี ก็ช่วงนี้ใครเติมนะครับก็คูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ถือว่าคุ้มเลยทีเดียว ก็ทำให้ราคานักเตะปั่นป่วนอยู่นะครับ ว่าอันนี้มาตอเลสจาก สามสิบ ล้านเหลือแค่ สิบ กว่าล้านเองนะ เพื่อนเราตอเลสปี ศูนย์เก้า เนี่ย เหยินเหมือนกัน เหยิน ศูนย์เจ็ด เอ่อ โรนัลดินโญ่ จากราคาประมาณ ยี่สิบ กว่า ยี่สิบ ต้นๆ ตอนนี้เหลือแค่ สิบ กว่า ประมาณ สิบสาม สิบสี่ โห อาเกโร่ครับ สองล้านหนึ่ง ถ้าได้ตัวแพงๆเนี่ย มันมี เอ่อ เกรดมันอาจจะตกได้นะ อ่า ก็ถ้าได้ตัวแพงๆก็ต้องให้มันสุดๆหน่อย จะคุ้มนะ วันนี้ก็ ไอ ดี ผมนะ อ่า ผมเปิดเอง นานๆเติมทีครับ ไม่มีคลิปลงช่องตัวเองนะ ก็เปิดหน่อย อันนี้ผมเล่นในคอมนะ อ่า แต่เล่นแบบมือถือ แต่ผมเล่นในคอมก็เล่นผ่านโปรแกรม เอ่อ BlueStacks นะ ของผม คนอื่นอาจจะใช้อะไรอ่ะ ดรอยอะไรเนี่ย ผมจำไม่ได้ โอ้ ซัวเรสนะ มาบาซ่าสองตัวละ แมนซีตัวหนึ่ง อะไร ดรอย โฟร์ เอ็กซ์ นะ แต่เน็ตผมมันไม่ค่อยแรงไง มันโหลดช้า ผมก็เลยใช้ N เอ่อ ไม่ใช่ ผมก็เลยใช้ BlueStacks แทน อ่า บ้านใครเน็ตแรงๆก็ใช้ได้นะ ดรอย โฟร์ เอ็กซ์ อ่ะ ลื่นกว่า BlueStacks แน่นอนครับผมอ่ะ จะหมดแล้วนะ อีกเก้าครั้ง อ๋อ เวนรูนี่ มาเวลห้าแล้วนะอยากได้ถึงเวลเจ็ดอ่ะ โอ้โหกูตัวอ้าวเกรดไม่ตกนะเวลหกแล้วนะ ไปครับอะไรบุฟฟอนอ้าเวลเจ็ดเกรดยังไม่ตกโดมา โรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโด ใครวะโอเอเซียนเกรดยังไม่ตกนะ ไปต่อครับอีกหกรอบ อ้าวหมุนหมุนอย่างนี้ ตอเรสเหยินตอเรสอะไรโอ้โห อะไรวะมาเกรสเหรอ โอ้โหอีกสี่รอบเท่านั้นครับ โอเอเซียนอยู่นะ ยังไม่ได้นะยังยังไม่ได้ตัว เท่าไหร่เกินล้านนะเกรดยังไม่ตกโหเลเนเมซี่ เกินล้านแต่ไม่มากมันก็เกรดไม่ตกนะเท่าที่ผมดู มันต้องเกินล้านหนักๆหน่อยอ่ะ โอ้อีไบโมวิดเนี่ย แค่เนี้ยแต่ว่าก็ไม่ค่อยว่ะ ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ น่าจะได้ดีกว่านี้ออกมาคอลงห้อง มา อีกอันนะอันสุดท้ายแล้วหมดละ เกรดสองจบนี่เกรดสองละอะไรเนี่ย ไปสรุปกันได้เท่าไหร่ ก็เนม่าห้าล้านนะ ซัวเรสห้าล้านสิบล้านนะ อ่าสิบสี่ล้านสิบสี่ล้านสิบห้าสิบหก สิบหก ตัวอื่นๆประมาณ สิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด เอ็ม นะประมาณนี้ อ่ะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอ่ะ ประมาณนี้ทั้งหมดอะทั้งหมดประมาณยี่สิบ เอ็ม นะ รวมหักภาษีแล้วก็ น่าจะได้สิบกว่านะเพราะตอนนี้ในโทรศัพท์รับ รับเงินนะมีโปรโมชั่นอยู่เหมือน พี ซี เลยนะรับในโทรศัพท์อ่ะอ่า แป๊บหนึ่งนะ ได้ สิบหก เอ็ม นะครับก็ สิบหก เอ็ม เติมไปเท่าเติมไปสองร้อย ก็คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่ สิบหก เอ็ม ถ้าเติมแพ็คเงิน ห้าร้อยได้สามสิบกว่า ก็คุ้มคุ้มคุ้มอยู่ ไม่น่าเกลียดมาก ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ ไว้จะทำคลิปมาอีกนะ เรื่อยๆนะ ถ้ามีโอกาสได้เติมนะ อ่า ก็วันนี้ PointLess Channel ลาไปก่อนครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ